รีวิวยาดม 7 เจ้าดังในเซเว่นเริ่มที่อันแรกของหงไทยราคา 29 บาท ปกติของหงไทยเนี่ยโค้กเคยเห็นแต่เป็นแบบกระปุกนะครับ แต่อันนี้เป็นแบบแท่งมาลองดมเลย เพราะว่ากลิ่นเหมือนที่เป็นแบบกระปุกเลยครับ แต่รู้สึกว่าอันนี้กลิ่นสมุนไพรจะเยอะกว่านิดนึงนะ กลิ่นพิมเสนก็มีเหมือนกัน ความเย็นเนี่ยโค้กว่าเย็นเลย อันนี้ให้เย็นไว้ก่อน แล้วก็ตรงตูดเนี่ยมีพิมเสนมาให้ด้วย ต่อไปของ Peppermint Black ครับ ราคา 29 บาทเท่ากัน ดมเลย โค้กว่ากลิ่นไม่เหมือนกันนะ อันนี้กลิ่นเขาจะออกไปทางกลิ่นเปรี้ยวๆ คล้ายๆที่ดับกลิ่นเลมอนออกไปทางนั้นนะครับ ความเย็นกลางๆโค้กว่าหอมไปอีกแบบเลยนะ ถ้าใครชอบกลิ่นเปรี้ยวๆออกไปทางเลมอนเลมอน อันนี้ต้องลองครับ แล้วก็ข้างล่างก็มีพิมเสนมาให้เหมือนกัน ต่อไปของโบแดงราคา 35 บาท อันนี้เขาจะมาเป็นกระปุกแบบนี้นะครับ อันนี้กลิ่นโค้กว่าจะออกไปทางสมุนไพรเปรี้ยวๆหน่อยครับ เพราะว่ากลิ่นจะคล้ายๆ เปลือกส้มแห้ง เปลือกมะกรูดแห้งประมาณนั้นนะครับ ความเย็นโค้กว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับอันนี้ ต่อไปของสมานฉันท์อันละ 22 บาทครับ อันนี้โค้กว่าแพ็กเกจน่ารักเลย มาลองดมดู อันนี้เขาจะหอมกลิ่นพิมเสนกลิ่นกระบูนประมาณนั้นนะครับ ความเย็นโค้กให้กลางๆอันนี้ ส่วนพิมเสนเนี่ยอันนี้ไม่มีครับ ก็จะเป็นยาดมทั้งแท่งแบบนี้เลย ต่อไปของเชอเอมราคา 24 บาท อันนี้โค้กว่ากลิ่นคล้ายๆยาลมหรือยาหอมที่เป็นผงๆที่ต้องเอามาละลายน้ำก่อนกินนะครับ กลิ่นแบบนั้นเลย ความเย็นโค้กว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อันนี้ ส่วนพิมเสนไม่ได้มีมาให้นะครับ ก็จะเป็นยาดมทั้งแท่งแบบนี้เลย ต่อไปของถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ครับ อันนี้ไม่เคยเห็นนะกลิ่นลาเวนเดอร์ อันนี้เขาว่ากลิ่นเหมือนยาหม่องตราถ้วยทองอะแต่ไม่ได้ฉุนขนาดยาหม่องนะเขาจะมีกลิ่นมิ้นท์เข้ามาด้วย แล้วก็มีกลิ่นลาเวนเดอร์ตามมาอ่อนๆ ความเย็นโค้กให้กลางๆครับ แล้วก็มีพิมเสนมาที่ตูดให้แบบนี้ด้วยครับอันนี้ สุดท้ายของใส่ใจราคา 24 บาท อันนี้โค้กว่ากลิ่นเขาหอมสมุนไพรอ่อนๆ กลิ่นมันดูใสๆสะอาดสะอาดนะครับโค้กว่าอันนี้เหมาะกับเด็กนะ เพราะว่ากลิ่นไม่ได้แรงมาก ความเย็นโค้กให้กลางๆ แล้วก็ตรงตูดก็มีพิมเสนน้ำมาให้เหมือนกันครับ เท่าที่ดมมาทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวโค้กเนี่ยโค้กจะชอบกลิ่นของหงไทย Peppermint Black แล้วก็ถ้วยทอง ส่วนแพ็กเกจเนี่ยโค้กชอบของสมานฉันท์ครับ น่ารักดี ก็ที่เหลือโค้กก็ชอบพอๆกันครับ แล้วเพื่อนๆชอบยาดมของเจ้าไหนฝากคอมเมนต์บอกโค้กด้วยนะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามโค้กด้วยนะครับ บ๊ายบาย